ที่เธอทุกทนอยู่ อาจเพราะเธอไม่เข้าใจ กฎเกณฑ์ของดอกไม้ มีวันที่ล่วงโรย เป็นธรรมดาในวันที่ฟ้าเปลี่ยน สีก็คงจะพาให้รุ่มร้อนใจ เป็นธรรมดาที่เราต้องอ่อนไหว หันไปไม่เจอใคร แรกเลยต้องทำใจให้ดี โอ้ในวันที่ฟ้าเปลี่ยนสีไป จาก เดิมคอยเธออย่าหวั่นไหว ต่อให้กี่ฟ้าเปลี่ยน ถ้าใจไม่อ่อนไหว โลกก็หมุนไป ไม่มีอะไรไม่เปลี่ยนเลย ฤดูหมุนเวียนผ่าน ฝนหนาวร้อนเพิ่งจะผ่านไป ใจคนอย่าอ่อนไหว อยากเย็นเท่าไรอยู่ที่ใจเรา เป็นธรรมดาในวันที่ฟ้าเปลี่ยน สีก็คงจะพายรุ่มร้อนใจ เป็นธรรมดาที่เราต้องอ่อนไหว หันไปไม่เจอใคร แรกเลยต้องทำใจให้ดี โอ้ในวันที่ฟ้าเปลี่ยนสีไป จาก เดิมคอยเธออย่าหวั่นไหว ต่อให้กี่ฟ้าเปลี่ยน ถ้าใจไม่อ่อนไหว โลกก็หมุนไป ไม่มีอะไรไม่เปลี่ยนเลย ในวันที่ฟ้าเปลี่ยนสีไป จากเดิมคอยเธออย่าหวั่นไหว ต่อให้กี่ฟ้าเปลี่ นถ้าใจไม่อ่อนไหว โลกก็หมุนไป ไม่มีอะไรไม่เปลี่ยนเลย ตอนสมัยเราเป็นวัยรุ่นนะฮะ เราใช้สายตาของเราแบบไม่ทะนุถนอมเลยครับ ดูโทรทัศน์ใกล้ๆอ่านหนังสือการ์ตูนตอนกลางคืนแสงน้อยๆพอวันนี้โตขึ้นมาฮะ ต้องใส่แว่น เดี๋ยวนี้มองแบบนี้ไม่เห็นแล้วต้องมองอย่างนี้ พอจะมองอย่างนี้ก็เขิน เมื่อสักประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้วผมไปตัดแว่นมานะฮะ ใส่ไปเล่นคอนเสิร์ตอยู่ประมาณสัก สองสาม ครั้ง รู้สึกเขิน ไม่คุ้นตัวเอง
มันก็หายไปฮะ
ก็เลยไม่กล้าใส่ ก็เลยมานึกว่าเอ้ย มันมี มันมีอะไรบ้างที่มันคงทนและถาวรอยู่แบบตลอดไป สายตาเราเนี่ยก็ไม่คงทนถาวร มีวันหนึ่งผมตื่นนอนตอนเช้าขึ้นมานะครับ แล้วก็มองไปที่หน้าต่างห้องนอนนะ ห้องนอนผมจะมีหน้าต่างบานหนึ่งที่อยู่บนฝ้า ไว้สำหรับมองดูดวงดาวพระจันทร์ตอนกลางคืนน่ะ ดีไซน์เอาไว้สำหรับมอง วันนั้นตื่นมาตอนประมาณหกโมงครึ่ง แสงตอนหกโมงครึ่งจะสวยมากนะพระอาทิตย์เหมือนกำลังจะฉาบขึ้นมาแล้วมันไม่ มันยังไม่สว่างจ้า ก็นอนมองแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โห ถ้าเราเก็บหกโมงครึ่งนี้ไว้ได้เนี่ยตลอดไปตรงเนี้ยมันน่าจะสวยนะ พอประมาณหกโมงสี่สิบ ความสว่างมันกลับมามันเริ่มมา โอ้ความสวยมันสวยสู้ตอนสามสิบไม่ได้เลย พอตอนเจ็ดโมงมันสว่างจ้าไปหมดเลย ผมก็เลยมาคิดได้ว่าโอ้โหก๊อฟ เราไม่สามารถที่จะควบคุมความสุขให้มันอยู่กับเราได้อย่างถาวรตลอดไปอ่ะ พอความสุขมันมาปุ๊บเดี๋ยวความทุกข์มันก็มา เราไม่สามารถที่จะกำหนดว่า ฉันจะต้องสุขตลอดไป มันเหมือนว่าทุกอย่างมันมีเวลาของมันจำกัดอะ ลองนึกถึงมนุษย์คนหนึ่งที่มีความสุขตลอดเวลาโดยที่ไม่มีความทุกข์เลยอะ มันคงเป็นมนุษย์ที่แก่นๆนะ เพราะมันคงจะสุขแบบสุขที่สุดเลยอะ ฉะนั้น พอเวลามีความทุกข์มาก็ขอให้ระลึกไว้ว่ามันจะคล้ายๆกับความสุขอะ มันมาแล้วเดี๋ยวมันก็จะต้องไป มันไม่มีทางหรอกที่มันจะอยู่กับเราถาวรนะ ผมพยายามมานั่งคิดแล้วก็ทบทวนดูว่ามันมีอะไรที่ถาวรไหมมันไม่มีจริงๆนะพี่จอม
จริงพี่
ขนาดบ้านที่ผมอยู่ตอนนั้นผมรู้สึกโอเคกับมันมากเมื่อตอนผมเป็นวัยเยาว์อะ
ครับ
พอโตขึ้นมาทุกวันนี้มันเก่าแล้วมันก็ทรุดโทรมมาเป็นไปตามสภาพมันเนอะ ฉะนั้นความรู้สึกของเราก็เหมือนกันมันอาจจะไม่เหมือนเดิมไง ที่มันไม่เหมือนเดิมเนี่ยเพราะมันเกิดจากอะไรรู้ไหมพี่จอม
อะไรครับพี่
สภาพแวดล้อม บางครั้งสภาพแวดล้อมเนี่ยมันก็บีบบังคับให้คนคนหนึ่งเปลี่ยนไปเนาะ เขาบางครั้งเขาอาจจะปกป้องตัวเองมากขึ้นในสายตาคนอื่นอาจจะมองว่าเขาเป็นคนไม่ดีเนาะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วแต่อันที่จริง
จริง
เขาอาจจะเปลี่ยนไปในแง่มุมที่ รู้สึกว่าเขารักตัวเองมากขึ้น เราอาจจะไม่ชอบนะในมุมมองที่มีความรู้สึกว่าเพื่อนคนหนึ่งที่เคยแกล้งเขาได้ตลอดเวลา
อ่า
แล้ววันหนึ่งเขาแสดงถึงอาการปกป้องตัวเองขึ้นมาแล้วเราก็รับไม่ได้เพราะว่าเขาเปลี่ยนไปทั้งๆที่เขาเริ่มรักตัวเอง มันเป็นเพราะว่าเรามองในมุมของเราเราไม่ได้มองในมุมที่เขาเปลี่ยนไป มันดูเหมือนเราไปเห็นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเห็นแก่ตัวนะ ฉะนั้น บางคนก็อาจจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นบางคนอาจจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่แย่แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะหล่อหลอมให้เขา เป็นเขา เพราะมันคือคนเนี่ย ใช่ไหมคนมันต้องคนให้ทั่วเนาะ ต้องคนไปเรื่อยๆสุขและทุกข์มันก็จะ ค่อยๆเข้ากันไปเรื่อยๆนะ มันถึงจะดูงดงามนะเหมือนที่เพลงนี้บอกนะ ที่เธอทุกทนอยู่ อาจเพราะเธอไม่เข้าใจ กฎเกณฑ์ของดอกไม้ มีวันที่ร่วงโรย เป็นธรรมดาในวันที่ฟ้าเปลี่ยน สีก็คงจะพายรุ่มร้อนใจ เป็นธรรมดาที่เราต้องอ่อนไหว หันไปไม่เจอใคร แลกเลยต้องทำใจให้ดี โอ้ในวันที่ฟ้าเปลี่ยนสีไป จาก เดิมคอยเธออย่าหวั่นไหว ต่อให้กี่ฟ้าเปลี่ยน ถ้าใจไม่อ่อนไหว โลกก็หมุนไป ไม่มีอะไรไม่เปลี่ยนเลย ในวันที่ฟ้าเปลี่ยนสีไป จาก เดิมคอยเธออย่าหวั่นไหว ต่อให้กี่ฟ้าเปลี่ยน ถ้าใจไม่อ่อนไหว โลกก็หมุนไป ไม่มีอะไรไม่เปลี่ยนเลย โลกก็หมุนไป ไม่มีอะไร ไม่ เปลี่ยน เล ครับ เพลงที่ชื่อสั้นสั้นนะครับ
ครับ
จริงๆก่อนที่ดวงดาวเดียวดายก็จะมีชื่อเพลงที่ยาวๆนะครับ ก็เคยมีชื่อเพลงสั้นๆนะ พวกฟ้า ทรายอะไรเงี้ยแต่มันไม่ประสบความสำเร็จนะฮะ